โอ้โห
เออ เอา
โอ้โห
เอา เอา
เพื่อน
เอา นอนลงนอนลงนอนลง
ทำไมเป็นเหมือนคึกๆเลย
นอนลง
ตาเล่น ไปแล้วไปแล้วแม่
ยกละยกละ
โอ้โห
ยกละอีก ยกละยกละ
โชว์เก่งโชว์เก่ง
ยกละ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 ยกยกยกละยกละ
โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะเออเอาอย่างนอกวันนี้เนาะ
เสียง เสียง
สวัสดีค่ะป้าเปา
ครับผมสวัสดีครับ เออเบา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 
เอาเอาเอาสร้างหน่อยแลนมาได้ใส่ละนี่ เออสร้างหน่อยแลนมาได้ใส่นี่สร้างหน่อย เออ
เฮ้ย
เอาเอา
นั่งลงนั่งลงดิเออ
โอ้โห
เอา
โอ้โห
เอา เอา
เพื่อน
เอา นอนลงนอนลงนอนลง
ทำไมเป็นเหมือนคึกๆเลยมิ่ง
นอนลง นอนลง
ฮะ
เออ ล้างปากกัน เออกัดมืออีก
กัดมือขาดเด้อ
เอาคู่หุ่นมาใส่
เอาสิไปน้ำบัวพี่บ่มิ่ง
เข้าไปน้ำปีบัว
โอ้ย
เออเออ เอา
เหมือนมูพี่พี่ดาวบ่พี่ดาวพี่บัวบานบ่
เนี่ยเรากับพี่เล่นละ
เออไปทางไหนล่ะ
เอา
ป่วนอีหลีว่ามิ่งนะ ป่วนจริงไรจริงค่ะ
โอ้ยสุดยอด
เหมือนเหมือนสนุกมากเลยนะคะดูดู <laughs> ได้เลยได้ไปแล้วสายยางได้ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วสายยาง อ้วนว้าว้า <laughs>
ห่างเว้ยหลายอย่าง
นี่ไงมิ่ง
เดี๋ยวละ เก็บมา เออ ไปไปเดี๋ยวสายยางไปเก็บ
ไม่ยอมไปนะคะ
ไป ไปเออ มือเฮ้ย ไป ไปก่อน
เอาชักกะเยอะบ่เฮ้
โอ้
ชักกะเยอะก็มิ่งบ่พ่อเปานี่
สูมิ่งไว้แล้วอ้วนเกิน
สูมิ่งว่าได้ดอกพ่อเปาอ่ะ
โอ้ สูได้บ่เว้ย
สูได้อยู่ตอนมิ่งเกิดเดือนสองเดือน
เอายกยกยก
ตอนนี้มิ่งเก้าเดือนแล้วไปทางไหนแล้วโอ๊ย
เออ
บ่เห็นมิ่ง
เดี๋ยวมันเห็นนี่ยังไงอยู่
มิ่ง
เอา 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 โอ้
โอ้ย
เมาเวท มาแต่เด็กอาบน้ำเนี่ย
ฝุ่น ปะท้อเหมือนเหมือนสนุกมากเลยนะคะ
โอ้
ช้างน้อยเชือกนี้ โอ้โห ก็สิมวนอยู่ผู้เดียวแถมิ่ง
มีแต่กี่ตัวเต็มตัวแล้วบัดนี้
เออ เหมือนสนุกอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เรียน
โอ
เรียน้ถูผู้นั้นถูผู้นี้ได้บัดนี้
ยก็สิมวนคักเนาะโอ้
โอ้
เป็นไดพ่อเปาเล่นน้ำผมบ่ล่ะ
โอ้เปื้อนเบ็ด
โอ้สุดยอดเลยว่ะ ก่อนเด้อไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อมิ่งมิ่ง อู้อู้ไปแล้วไปแล้ว
คุณ คุณตากำลังสิพาแม่ไปถ้ามึงเด้อ แม่สิลงแม่บ่
เออ คุณตาพาพาแม่ไปแล้วเด้อมิ่ง
มิ่ง มิ่งมามิ่งมิ่ง มิ่ง มิ่งแม่ไปแล้ว ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเวลาแม่ไปสิมีอาการจั่งใดอ๋อบ่ทันเห็นบ่ทันเห็นกำลังนั่งเล่นชิวอยู่
เปิดนั่งเล่นชิวไซ แม่ไปแล้วได้มิ่ง
เออ
พูดแม่เพิ่นก็เล่นคือกัน
กำลังนั่งเล่นชิวอยู่ แม่ก็ไปสปาคุณ
ไปแล้วเด้อแม่ไปแล้วเด้อมิ่งมิ่งแม่ไปแล้วมิ่ง
ดูแม่ไปแล้วครับ ส่วนมิ่งเล่นอยู่นี่ครับ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งอ๋อเริ่มลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว เอาเอา
บัดสิไปหาแม่แม่บ่เห็นแม่ดอกฮ้องอีกละโอ้ยถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ห้องให้ห้องให้ ห้องลั่นเท่เด้อเบิ่ง กำลังเล่นเพื่อนๆอยู่
มิ่ง แม่ไปแล้วเด้อแม่สิไปเที่ยวทางใดล่ะนั่น เออแม่หนีเที่ยวแล้ว
เก็บปากเก็บปาก
แม่หนีเที่ยวแล้วมิ่ง
หันหน้าไปแล้วหันหน้าไปแล้วเอาเกียกตัวเกียกตัว
อือ อือ บ้าได้นึกพอเด้อ
แม่กำลังม่วนอยู่ กำลังม่วนอยู่
ไปแล้ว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 กำลังนึกพอติเห็นบ่นั่นแม่ไปใส่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออ แม่หาย
เออ
เอ้า
แม่อยู่ไสล่ะมิ่ง แม่อยู่ไสล่ะบัดนี้เอ้า ตาเล่น ไปแล้วไปแล้วแม่ โอ้ยแม่คือมาถ่าหลานแน่ หลานกำลังเล่นดินอยู่ว่างหันนี่เอ้ยแม่นี่คือมาเอิ้นหลานแน่
เอาพี่ พูดพูดตัวนี้ก็โอ้ยเอ้ย
<laughs> ป่วนจริงๆเลย ชอบป่วนตามากเลยนะคะมิ่งเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ย่างลัดไปลัดมาอยู่เอาบัดเดียว โอ้ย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 
ตลกเด้อค่ะเรียนดีอยู่บ่ห้องอีกแค่เป็นห้องนี่คุณแม่เรียนกันนี่
ก็แม่สิว่าห้องหยังมิ่งอีล่ะ
เอานั่งลง นั่งลง โอ้โอ้ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วสิไปไหนล่ะลงปล่อยไปเบิ่ง ปล่อยไปเบิ่ง
ไปเที่ยวเองบ่
เออ
ฮะ โอ้ มาขั้นมาขั้นผมขั้นครับผมขั้น
โอ้ ป้าเราจะต้นไม้ยุ่มเนี่ยวะ
<laughs>
โอ้
ต้นประจำผมเด้อครับนี่
ต้นประจำ เออเอา คักขนาดครับนี่แหละครับไม่แม่นถึงน้ำเราลิ้นต้มต้องถูต้นไม้ให้ผิวดำขัดผิว บ่บ่แม่นมีเหาเด้แต่ว่าขัดผิว เออ เอา เออ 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 โอ้ถ้าแม่นต้นน้อยกว่านี้แม่นหักที่จังต้นนั้นเนาะอยู่ข้างหน้าบ้านไหม มิ่งเหยียบหักเบิดเออ
แมน ถ้าตัดหน่อยคือจังอยู่หน้าบ้าน
หักแล้ววันนี้
บ่เหลือ มันเกิดบ่ล่ะบ่มันเกิดอยู่บ่
เนี่ยเออนั่นๆกำลังเกิดไหม
ต้นนั้น เออ
เออกำลังเกิดไหม โอ้ย
มิ่งจอมป่วน
เอาถูให้ สบายแล้วพี่พี่มามา มามามา มามานี่แหละบักเขียว นี่บักบักเขียวแต่ก่อนตัวเล็กนี่ ซื้อไงบ่บักช่วงตัวนี้
แม่นอยู่บ่บ่แม่นมั่ว
อันนี้บักช่วง
อันนี้ปีกว่าแล้วนี่
บักเขียวไปเลย
ไม่ใช่เสียชีวิตไปแล้วคนเขาจัดการแล้วมั้ง หายหายคนจัดการแล้วแหละทหารน่ะ
หายไปทางไหนบุ หลงหลงบ้าน มา เอานั่งลง นั่งลงดิ เอาลุงยกล้อยกล้อเออจับมือไปดิ เอายกล้อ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 กันเออเอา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 ยกล้อเออ ยกล้อยกล้อยกล้อ
<laughs> โอ้โห
ยกล้ออีก ยกล้อยกล้อ
โชว์เก่งโชว์เก่ง
ยกล้อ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 ยกยกยกล้อยกล้อยก
โอ้โห โชว์เก่งนะคะ
โอ้ เอาเอา
ป่วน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 
เอายกล้อยกล้อ
เอ้ยทำตาแบ๊วแบ๊ว
ยกล้อยกล้อ เออ เอา ยกล้อยกล้อ ยกล้อยกล้อ นอนลง นอน
เสียอ้อให้ผมยกล้อผมลกบ่ได้ครับให้ผมนอนผมนอนได้อยู่พ่อเปา
เอ อ เออ นอนกี่ดินเฮียออกบึบเลยวะ
<laughs> เอามาเนาะเม็ดมา อย่ามาบอกผมเด้อดึงกางเกงลงซะเนาะ
เอออย่ามาดึงผ้าอย่ามาดึงผ้า
<laughs> ดึงกางเกงพ่อเปาลงซะเนาะ
อุ้ยเนาะ เอา
มีของเฮ็ดมาจากแอ่ง
ไอ้นอนกินสบายใจเฉิมเลยว่ะมิ่งนะ ชิลมากเลยนะคะ
นั่งลงดีดิยกล้อโชว์กัน นั่งลง
มิ่งมิ่ง
โอ้ มันบ่เข้ากับตัว
กระเป๋ามิ่งนะคะแต่พี่ดีมยึดแล้ว
บ่เข้ากับอันนี้นะเพราะว่าตัวดำโพด
กระเป๋ามิ่งพี่ดีมยึด
กระเป๋ามิ่งพี่ดีมยึด
หนูไปเอาชุดไหม
<laughs>
เอาชุดแม่น้องใช่หรอไหม ชุดไหม เอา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  หาทางเขาเลยเอาบ่ไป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 มามา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับมีเงาสวัสดีครับเอาไปแล้ว